สวัสดีครับ สารพันพัฒนาวันนี้เราอยู่ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่ามกลางวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ระบาดไปทั่วโลก ทำให้หลายคนต้องออกจากงาน ถูกเลิกจ้าง หรือประกอบอาชีพไม่ได้ เมื่อเดินทางกลับไปอยู่ภูมิลำเนาบ้านเกิดของตนเอง ก็ขาดรายได้ที่จะมาเลี้ยงครอบครัวเหมือนแต่ก่อน สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์เปิดเผยถึงอัตราการว่างงานดังนี้ โดยในไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามีผู้ว่างงานทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน จากมาตรการล็อกดาวน์ในไตรมาสสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ว่างงานเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดแสนห้าหมื่น คน มีแรงงานที่ต้องหยุดงานชั่วคราวถึง สองล้านห้าแสน คน สูงสุดเป็นประวัติการณ์หลังจากคลายล็อกดาวน์ในไตรมาสสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ว่างงาน เจ็ดแสนสี่หมื่น คน และมีแรงงานที่ต้องหยุดงานชั่วคราวประมาณ สี่แสน คน ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งถือว่าเป็นรายได้หลักของประเทศไทย ที่ทำให้มีการจ้างงานถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากวิกฤตครั้งนี้จะเห็นได้ว่าเงินไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐานของการอยู่รอดสำหรับทุกคน ภาวะการกักตุนอาหารเกิดขึ้นทั่วโลก การมีแหล่งอาหารเป็นของตนเองจึงเป็นหนทางในการอยู่รอดและหารายได้เสริมในวิกฤตแบบนี้ได้ และเพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างงาน หรือขาดรายได้จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สามารถมีรายได้พึ่งพาตนเองตลอดจนมีความรู้จากการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ สร้างแหล่งอาหารให้กับครอบครัว ชุมชน สามารถประกอบอาชีพเพื่อพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดทำฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า โดยได้น้อมนำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่จากโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มาประกอบการดำเนินงานผ่านหน่วยงานภาครัฐหลายฝ่าย
โครงการต้านภัยโควิด สิบเก้า ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ครับที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานโครงการนี้มาก็คือเพื่อป้องกันในเรื่องของการตกงานเนื่องมาจากโรคโควิดนะครับก็มีการปลูกพืชนะครับปลูกพืชห้าระดับสูงกลางเตี้ยเรียดินกินหัวนะครับปลูกพืชผักทั่วไปนำความรู้ในส่วนนี้ไปประกอบอาชีพที่บ้านได้เลี้ยงดูครอบครัว
ไม่ว่าจะเกิดโควิดหรือว่า โรคระบาดร้ายแรงแค่ไหนถ้าเรายังมีอาหารอยู่เราก็ไม่เดือดร้อนนะคะ
ได้ให้เรารู้เกี่ยวกับการปลูกพืชปลูกผักมีเงินใช้มีงานทำแล้วก็มีพืชผักสวนครัวมาใช้ในชีวิตประจำวันเองได้ค่ะ
โครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า ใช้พื้นที่ สามสิบ ฟาร์ม ใน สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ แบ่งเป็นพื้นที่ภาคเหนือจำนวน สอง ฟาร์ม มีการจ้างงาน หนึ่งร้อยสิบ คน พื้นที่ภาคกลางจำนวน สาม ฟาร์ม มีการจ้างงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน สิบ ฟาร์ม มีการจ้างงาน สามร้อยสี่สิบหก คน และพื้นที่ภาคใต้จำนวน สิบห้า ฟาร์ม มีการจ้างงาน สี่ร้อยเก้าสิบแปด คน แม้จะเป็นจำนวนที่ไม่ได้มากมาย หากเทียบกับจำนวนผู้ว่างงานที่มีอยู่ในปัจจุบัน แต่ก็ถือเป็นการเริ่มต้นจุดประกายแห่งแสงสว่าง ท่ามกลางวิกฤตครั้งนี้
สิ่งที่เขาได้รับเลยนะครับโดยตรงก็คือในเรื่องของค่าแรงนะครับว่าจ้างนะได้นำความรู้ในเรื่องของการดำนาหมักดองนาต่างๆได้นำไปใช้นะครับก็ได้มอบเมล็ดพันธุ์นะครับให้กับผู้ที่สนใจอยากจะนำเมล็ดพันธุ์ไปปลูกที่บ้านปัจจุบันนี้ผลผลิตเหล่านั้นเขาก็สามารถนำมารับประทานในครอบครัวและสามารถออกจำหน่ายนะครับในในท้องตลาดได้
ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยทำ
เราเอาความรู้จากในฟาร์มเนี่ยนำไปสานต่อที่บ้านนะคะ ก็ภูมิใจค่ะ เพราะว่าได้ได้อยู่กับพ่อแม่พี่น้องที่บ้านนะคะ
ประชาชนที่เข้ามาร่วมทำงานกับเราที่ตกงานนะครับหนึ่งเขามีรายได้เสริมจุนเจือครอบครัวเขานะครับมีการพัฒนาอาชีพในการปลูกผักบางคนไม่เคยปลูกผักเลยก็สามารถปลูกผักเองได้นำไปบริโภคในครัวเรือนเหลือก็ค้าขาย
ขอบคุณฟาร์มตัวอย่างโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เรามีอาชีพ มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนิดนึง ถึงแม้ว่าถึงแม้สถานการณ์โควิดจะเพิ่มขึ้น แต่เราก็ถือว่ามีรายได้ตรงนี้ค่ะช่วยจุนเจือในในในชีวิตในครอบครัวของเราได้ค่ะ ในพี่น้องของเราได้ด้วยค่ะ
ความสำเร็จของโครงการไม่ได้อยู่ที่การจ้างงานในพื้นที่เพื่อบรรเทาปัญหาเพียงชั่วคราว แต่เป็นการเรียนรู้กระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เพื่อนำความรู้กลับไปพัฒนาและใช้ให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่ของตนเอง เพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน และไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรอีกก็ตามในอนาคต ก็เชื่อได้เลยว่าเราจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สนับสนุนโดย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร